หลายๆคนนะคะน่าจะชอบนะคะ ชาดำเย็นชานมเย็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราจะชงชายังไงให้อร่อยที่บ้านใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆแล้วก็เราทำง่ายๆที่บ้านได้เลยนะคะ หลายๆคนนะคะน่าจะชอบนะคะ ชาดำเย็นชานมเย็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราจะชงชายังไงให้อร่อยที่บ้านใช่ไหมคะ อาจจะต้องหาอุปกรณ์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายค่ะ วันนี้พี่เน่บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลค่ะ แค่เรามีเครื่องชงกาแฟแคปซูล Cosmo Home Cafe นะคะ เป็นเครื่องชงกาแฟที่เราชงกาแฟก็ได้ ชงชาก็ได้ ชงอะไรได้แบบเรียกว่ามากมายหลากหลายเลยค่ะ วันนี้ค่ะพี่เน่ก็เลยจะมาแชร์วิธีการชงชาค่ะ ด้วยเครื่องชงกาแฟแคปซูล Cosmo Home Cafe นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นเมนูชาดำเย็นแล้วก็ชานมเย็นทานกันค่ะ มาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ ให้เราหยิบอะแดปเตอร์นะคะ ตัวนี้มาเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวอะแดปเตอร์ที่มีบาสเกตแบบนี้นะคะ บาสเกตอันใหญ่แบบนี้ค่ะ พอเวลาเราหยิบมานะคะ เลือกอะแดปเตอร์ตัวนี้มาเรียบร้อยค่ะ ให้เราเอาชาไทยนะคะ ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่กันเนี่ยค่ะ เราจะตักชานะคะเขามีช้อนให้เรามาแบบนี้นะคะ ตักมาเลยนะคะนี่ค่ะ เราใช้ช้อนที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ ไม่ต้องพูนนะคะ แค่แบบพอดีพอดีช้อนแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ลงมาในบาสเกตได้เลยนะคะ พอเราตักชามาเรียบร้อยนะคะ ก็ปิดไปได้เลยแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะมาเปิดตัวล็อกนะคะ ตัวล็อกเปิดเสร็จแล้วค่ะ เอาอะแดปเตอร์นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ง่ายมากๆเลยนี่นะคะ ใส่ไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาแก้วตวงมารอได้เลยค่ะ นี่ก็ให้เรากดน้ำนะคะ แค่ให้น้ำเนี่ยเขาไหลผ่านชานะคะ ลงมาแบบนิดเดียวนะคะดูนะ เอาแค่แบบไหลผ่านชาลงมานิดเดียวพอนะคะ พอเห็นน้ำไหลลงมานะคะ ให้เรากดเครื่องหยุดได้เลยค่ะ นี่นะคะ พอเวลาที่มีน้ำไหลลงมาแบบนี้นะคะ กดเครื่องหยุดได้เลยค่ะ แล้วก็อาจจะจับเวลานะคะ อยู่ที่สักประมาณ 25-30 วินาทีนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครที่ไม่มีนาฬิกานะคะ ก็คือแบบกะเอาก็ได้ อันนี้จะเป็นขั้นตอนกระบวนการที่เรียกว่าเราแช่ชาหมักชาไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ 30 วินาทีที่พี่เนตรตั้งเอาไว้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยน้ำชานะคะ ปล่อยลงมาได้เลยค่ะ พี่เนตรก็จะกดที่ปุ่มตัวแก้วยาวนะคะ ปุ่มอเมริกาโน่ long black อะไรเนี่ยค่ะ ก็คือกดเลยค่ะ แล้วก็ลองดูว่าให้เราได้น้ำชาลงมานะคะ ที่ 4 ออนซ์ค่ะพี่เน่ชงเลยนะคะ ปล่อยเขาลงมาค่ะ คือน้ำชาออกมาแบบหน้าตาดีมากเลยเนาะมีความแบบว่ามีครีมมาด้วยเห็นไหมคะ เครื่องชงกาแฟแคปซูล Cosmo Home Cafe เนี่ยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าชงกาแฟก็ดีดีค่ะ ชงชาก็แบบเข้มข้นนะคะ โอเค พอได้4ออนนะคะ กดหยุดได้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่เน่ได้น้ำชามาเรียบร้อยนะคะ ทีนี้พอเวลาที่เราได้น้ำชาเรียบร้อยค่ะ เราก็ถอดตัวอะแดปเตอร์นะคะ เอาไปทำความสะอาดค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เวลาที่เราทำความสะอาดก็คือเนี่ยค่ะ ชาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ไปเทแล้วก็ทำความสะอาดได้เลย เดี๋ยวพี่เน่ไปทำความสะอาดก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะได้เตรียมทำอีกแก้วหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำเมนูชาดำเย็นกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับชาดำเย็นค่ะ นี่พี่เน่มีน้ำชามาที่4 ออนหรือว่า 120 ml มาเรียบร้อยนะคะ ถ้าหากว่าเราจะเอาแบบชาดำเย็นที่แบบหวานปกตินะคะ เราก็ใส่น้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมมิตรผลอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ น้ำเชื่อมอะไรก็ได้เนาะ ใส่ลงมาที่ 1 ออนนะคะ หรือว่า 30 ml ค่ะ นี่พี่เน่ก็คือใส่น้ำเชื่อมลงมานะคะ อันนี้เอาเป็นสูตรหวานปกตินะคะ ถ้าใครอยากจะได้หวานมากหวานน้อย อันนี้ก็คือเพิ่มรสกันเอาได้เลยเนาะ น้ำเชื่อมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เอาน้ำแข็งมานะคะ 1 แก้วค่ะ นี่ แล้วเราก็เอาชาดำเย็นที่เราคนละลายเนี่ยนะคะ ใส่น้ำเชื่อมเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ก็เทลงไปได้เลย แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ชาดำเย็นทานอร่อยๆที่บ้านเรานะคะ เทเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ ตอนนี้ชาดำเย็น 1 แก้วนะคะ ได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่เน่ไปทำชานมเย็นให้ดูอีกแก้วหนึ่งแล้วกันนะคะ เผื่อว่าลูกว่าหลานเนี่ยค่ะ อยากจะทานชานมเย็นนะคะ ไปทำชากัน ตอนนี้นะคะ พี่เน่ก็คือไปล้างบาสเกตมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เอาช้อนค่ะ ตักเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคือเราจะทำเป็นน้ำชาเบสเก็บเอาไว้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ พี่เน่ก็ใส่ไป 1 ช้อนนะคะ แต่ว่าชาของแต่ละคนนะคะ ที่ไม่ได้เป็นของ Oriental Coffee เนี่ย ก็อาจจะลองปรับดูได้นะคะ ความเข้มของชาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ ใส่มากใส่น้อยลองปรับใช้กับชาของเต็งดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราก็ใส่ดัปเตอร์เข้ามาเลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย ใส่ลงไป แก้วตวงมา แล้วก็กดแค่ให้น้ำผ่านชา เหมือนเดิมเลย พอน้ำผ่านชามานะคะ กดหยุดเลยค่ะ แล้วก็ตั้งเวลานะคะ อย่างที่บอกค่ะ ชอบเข้มๆก็ตั้งนานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าชอบอร่อยมากๆ ก็ตั้งประมาณ 25-30 วินาทีนะคะโอเคค่ะ ก็รอเลยค่ะ เดี๋ยวพอเวลาที่ได้เวลานะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะดึงน้ำลงมาที่ 4 ออนนะคะ เหมือนเดิม30 วินาทีเรียบร้อย ได้ 30 วินาทีนะคะ เราก็กดเลยค่ะ 4 ออนเหมือนเดิมนะคะ 4 ออนเรียบร้อยค่ะทีนี้เวลาที่เราจะทำชานมเย็นค่ะเราก็จะต้องมีนมผสมนะคะนั่นก็คือนมข้นหวานกับนมข้นจืดที่เรามาผสมกันไว้นั่นเองค่ะพี่เน่ก็มีนมผสมนะคะก็คือนมข้นหวาน2กระป๋องนมข้นจืด1กระป๋องนะคะมาผสมกันเอาไว้เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครที่ไม่ได้อยากจะแบบผสมนมเอาไว้นะคะก็แก้วนี้ค่ะนมข้นหวาน1ออน30 ml แล้วก็นมข้นจืดครึ่งออน15 ml นะคะพี่เน่ก็เทเลยค่ะถ้าผสมแล้วก็คือ1ออนครึ่งนั่นเอง แล้วก็คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็เอาน้ำแข็งมาได้เลยนะคะ เทเลยค่ะ นี่หอมชามากๆบอกเลย พอเป็นชานมเย็นเราต้องมีความแบบให้น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะนิดนึงค่ะ แล้วก็ท็อปหน้าด้วยนมสดนะคะ จะได้แบบมันๆเพิ่มความมัน เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาดำเย็นแล้วก็ชานมเย็นค่ะทำง่ายๆที่บ้านแค่เรามีเครื่องชงกาแฟแคปซูล Cosmo Home Cafe นะคะเดี๋ยวพี่เน่จะชิมให้ดูค่ะว่าเราใช้เครื่องชงเล็กๆแบบนี้ค่ะ เราได้ชาเป็นยังไงทานได้ไหมนะคะมาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิมแก้วแรกนะคะชาดำเย็น โหชาดำเย็นเลยอ่ะ พี่เน่บอกเลยค่ะว่า คือถ้าเราชงที่บ้านได้อะค่ะเราจะมีความรู้สึกว่าแบบไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อแก้วละหลายสิบบาทแล้วค่ะชงเองเลยอร่อยหอมชาแล้วก็แบบหวานสดชื่นเลยนะคะเนี่ย เว้ยหก อร่อยจริงอ่ะหกด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอันนี้ก็จะได้เป็นชานมที่แบบมีความหวานความมันค่ะแล้วก็หอมชาด้วยนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมเราทำชาดำเย็นชานมเย็นง่ายๆที่บ้านได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครที่มีเครื่องชงกาแฟ Cosmo Home Cafe รุ่นนี้อยู่นะคะเราก็อยากจะรู้วิธีชงชานะคะพี่ได้มาแชร์ให้แล้วค่ะไปลองทำกันดูได้เลยนะคะรับรองค่ะว่าอันนี้อร่อยมากจริงค่ะแล้วก็ ถ้าหากว่า อยากจะให้พี่ได้มาแชร์เมนูอะไรหรือว่าความรู้แบบไหนนะคะบอกมาค่ะเดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆแล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม subscribe Oriental Coffee กันด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับชาดำเย็นแล้วก็ชานมเย็นค่ะที่เราชงง่ายๆที่บ้านได้เลยนะคะจากนี้ไปเราจะชงกาแฟชงชากินเองที่บ้านแล้วค่ะมันง่ายมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ